สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาเข้าครัวกับป้าแม่บ้านบ้านนอกอีกแล้วนะคะวันนี้อยากกินส้มตำกับ ผัดหมี่โบราณนะพี่น้องหมี่ขาวโบราณหมี่ไวๆอะไรประมาณเนี้ยพี่น้อง ก็เลยมาเรามาเข้าครัวทำกันหิวไม่รอช้าพี่น้องส่วนผสมของเราก็มีไวๆแช่น้ำใช่นะพี่น้องนะ แช่น้ำให้เส้นนิ่มแล้วก็สะเด็ดน้ำ หมี่ไวๆแล้วก็มีใบ ต้นหอมหรือขึ้นช่ายก็ได้ถั่วงอกสดจ้ะ ส่วนผสมของเรานะคะไข่ไก่2ฟองไข่ไก่2ฟองน้ำมันพืชพี่น้องน้ำมันพืชแล้วก็ซีอิ๊วซอสปรุงรส น้ำปลา ซอสฝาเขียวนะคะปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็กระเทียมสับแล้วก็น้ำตาล เรามาผสมส่วนกันป้าจะคลุกข้างนอกแล้วไปผัดนะพี่น้องจะง่ายดีเส้นจะได้ไม่เละ เดี๋ยวป้าจุด เตาไว้รอเลย จุดไฟอ่อนเตาไว้รอพี่น้อง มันจะง่ายดี อยากกินส้มตำร้อนๆพี่น้อง ส้มตำหรือตำมะม่วงอะไรประมาณเนี้ยเอามาปรุงรสกันเลยจ้ะ ซอสฝาเขียวนะคะซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะ เราเอาพอดีพอดีก่อนเพราะว่ามันเค็มมันจะแก้ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันไม่ถึงยังไงเราเติมทีหลังได้พี่น้อง ใส่ไปเลย ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว จ้ะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง โอ้ย ใส่ซอสหอยนางรมด้วยพี่น้อง จะเข้มข้นอีกนิดนึง ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรม ป้าจะใส่น้ำมันนิดนึงนะเพราะว่าเส้นมันจะได้ไม่ติดกัน ใส่น้ำมันตรงนี้นิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานดำพี่น้อง เพิ่มสีสันจ้ะคนๆให้เข้ากันจ้ะพี่น้องคนๆให้เข้ากันเลย น้ำปลานี่เราเติมทีหลังเนาะ เค็มเรามันจะแก้ยากพี่น้องถ้าว่าไม่เค็มเราเติมเอาดีกว่าใส่น้ำนิดนึงใส่น้ำนิดนึง แล้วก็ น้ำตาล ทรายนี่เอาสัก แล้วแต่หวานหน้าหวานมากหวานน้อยป้าเอา2ช้อนชานะคะน้ำตาลทราย2ช้อนชา เอาคลุกเคล้าคนให้เข้ากันพี่น้อง ง่ายๆสไตล์ป้าแม่บ้านแต่อร่อยเวอร์ขอบอกพี่น้อง เมื่อมันเข้ากันดีแล้วเราราดไปเลยพี่น้องง่ายดี ง่ายดีอร่อยด้วย ติดสะได้ คลุกเคล้าเลยพี่น้อง อันนี้เรามาตั้งกระทะลงน้ำมันผัดกันเลยพี่น้อง ลงมือกันเลย เราย้ายก่อน เราย้ายที่กัน สถานที่มันจะแคบนิดนึง จะถามว่ามันแคบไหมมันก็ไม่แคบนะพี่น้อง มันเป็นครัวทำอาหารขายเนาะ มันก็อุปกรณ์ข้าวของก็เยอะ อยู่ที่เราจัดเราวางอะเนาะ ป้านี่ก็ไม่ค่อยจะได้จัดได้วางอะไรมากมาย นี่เรามาผัดเลยละพี่น้อง ผัดเลย ใส่น้ำมันไปเลยกระทะป้าตั้งรอไว้ละ ง่ายดี เราไม่เอาจนเยิ้มเอาพอดี มันจะขาดจะเหลือยังไงเราค่อยว่ามันทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ เราเอาพอดีไปก่อน กระเทียมเจียวลงไปเลยพี่น้อง เจียวไปเลย ตอกไข่ใส่ไปเลยพี่น้อง นี่ป้าไม่มีเนื้อสัตว์ ป้าผัดแบบสไตล์บ้านๆกินง่ายๆ หาเท่าที่มี มีเท่าที่กินพี่น้องเอ้ย ง่ายๆ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้พี่น้อง โอเคแล้วเราเอาเส้นที่คลุกเคล้าพวกซอสลงเลย ลงไปเลยพี่น้อง มันไม่ดำเราก็เติมซีอิ๊วอีกนิดนึงนี่ สีสันจะได้ ตัดกระถั่วงอกน่ากินอีกเราก็ไม่เอาดำจนเกินไปพี่น้อง จริงป้าอยากให้มันดำอีกนิดนึง ชอบอะไรที่มันดำๆพี่น้อง ดำๆมันแสบเด้อดำมันแสบพี่น้องนี่ดำอีกหน่อย ถ้าเรากลัวมันยาวเราก็ตัดเอากรรไกรตัดก็ได้เส้น ชอบยาวก็ปล่อยให้ยาวไปป้าชิมก่อน รสชาติสิเป็นจังไดซิมกันเด้อพี่น้องมันขาดมันเหลืออีหยัง สไตล์บ้านเราที่ว่า ผัดเท่าที่มีไงบ้านนอกเรากินกับส้มตำกลางค่ำกลางคืนพี่น้องเอ้ย น้ำปลา ใส่น้ำปลานิดนึง ตะกี้ป้าไม่ได้ใส่เพราะว่า สิ่งมาวางอ่ะเค็มแล้วจะเติมไม่ได้มันแก้ไม่ได้เนี่ยใส่ที่หลังไปสบายเวอร์ เติมไป นิดนึง ง่ายๆ เสร็จแล้วเอาบรรดาผักลงไปเลยผักนี่เป็นอะไรที่ป้าชอบนะที่ใส่เยอะเวอร์นะ เกิดมาเพื่อกินผักพี่น้อง พวกเนื้อสัตว์เนื้ออะไรนี่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยตกถึงท้องป้าหรอก ป้าไม่ชอบ ชอบกินแจ่วพวกกินปลาแดกผักจิ้มอย่างเงี้ยแซ่บเวอร์ นี่ ไม่ต้องออกไปไหนกลัวติดโรคร้ายเราก็ไม่ออกไปโควิดมันเยอะเราก็ มะละกอหน้าบ้านเนี่ยตำมาทุกวันไม่หมดหรอก อีกแป๊บนะให้ผักมันสลบอีกนิดนึงพี่น้อง อันนี้ก็อร่อยเวอร์แล้ว ตักใส่จานกันตักใส่จาน ชิมแล้วงานเนี้ย ปิดแก๊สเลยพี่น้อง เราจะมาชิมแล้วใส่จานกันละ ลงมือบรรเลงเพลง ล่าอาหารแล้วมา โทษทีพี่น้องเอ้ย นี่ขนาดตัดเส้นแล้วนะเอาส้อมดีกว่าง่ายดี ไข่นิดหน่อย มันก็ใกล้ๆกับผัดไทยใส่ นั่นแหละแต่เราไม่ได้ใส่กุ้งใส่เนื้อเนาะ ก็ใส่แต่ไข่พี่น้อง วันนี้เรามาชิมกันละมาชิมกัน แซ่บเวอร์บอ ของทุกอย่างเราต้องชิมพี่น้องไม่ชิมเราไม่รู้เนาะ เบิ่งเลย จะไม่ค่อยสว่างนะ มาขยับโต๊ะก่อน ง่ายๆสไตล์บ้านๆ ร้อนพี่น้อง นี่ พริกผง โอ้ยพัดลมอยู่ข้างหน้าตักพริกผง เดี๋ยวเอาบังเอาหลบมันหน่อยก่อน ป้าชอบกินกับพริกผงนั้นนะ บังเดี๋ยวมันจะปลิวใส่หน้าเจ้าของด้วยล่ะ ส้มตำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสักพักจะตำส้มตำสักครก อันนี้กินอันนี้ไปก่อนกินรองท้องไปก่อนมันหิวพี่น้อง ฮ้อนได้ล่ะ กินไหนก็กินแล้วก็กินเบิ่งกันปะ ไหนก็กินแล้ว ก็เฮ็ดแล้ว ร้อนอยู่ แซ่บเวอร์ ถ้ากินอาหารรสจัด จะเติมข้างในด้วยคนอื่นเขาไม่กินจัดอย่างเรา ป้านิสัยไม่ดีอย่างหนึ่งพี่น้องเวลากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เปรี้ยวจัดหวานจัดเค็มจัด เผ็ดจัดสี่รส ก๋วยเตี๋ยวทุกครั้งเลย น้ำตาล3ช้อนน้ำส้ม4ช้อนน้ำปลา4ช้อนพริก2ช้อน อย่างนี้ตลอด2ช้อนโต๊ะปรุงของป้าอย่างนี้ตลอด กินรสจัด บรรดาเส้นๆขนเหอะป้าขนลงท้องหมดป้าชอบอาหารประเภทเส้นๆจ้ะ ฟินเวอร์ ผักด้วย <coughs> ถั่วสดๆ กรอบๆ พี่น้องเอ้ย ถั่วนี่ดองเองนะ วันหลังจะดองให้ ปลูกเองนะ วันหลังจะปลูกให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ ดองใส่ขวดโหล ใส่ เอาแช่ๆ ค้างคืนแล้วก็ใส่ขวดโหล เอาใบตองฉีกๆๆ อุ้ย ออกมายาวโพด ดองเอง บ่ต้องไปซื้อเลยถั่ว ต้องไปล้างอาบยาสารเคมีหยังไปซื้อเขากัน ให้มันกรอบ ให้มันกัดสีขาวเนาะ ดองเองเลยพี่น้อง วันหลังมีเวลาจะดองให้เบิ่ง อีกคำหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้องสิหิว เดี๋ยวสิไปตำบักหุ่งสักครกก่อน รองท้อง รองท้องกับหมดจานไปเยอะ เส้นป้ากินเส้น ขอบใจพี่น้องทุกคน FC ทุกคนเด้อ ที่เข้ามาส่องมาเบิ่งช่องป้าแม่บ้านบ้านนอกเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ให้ป้าแม่บ้านบ้านนอกอยู่นะคะ งวดหน้าป้าจะมีเมนูดีๆ ให้มาฝากทำดู ให้ฝากทำกินดูกันเนาะ อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย ดูแลตัวเองด้วยนะคะ รักทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ